รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ความรักครั้งแรกของคุณที่แบบไปด้วยกันไม่ได้ตอนนั้นคุณก็ตัดสินใจที่จะเลิกรากัน
อืมอืม ค่ะ
คุณเยียวยาตัวเองยังไง
มันเหมือนกับพายุมันมาแล้วมันก็ไปมันคงไม่ได้มาตลอดชีวิตเรา
อืมอืม อืมอืมอืมสิ่งที่ชีวิตทหารเกณฑ์เกาหลีต้องเจอคืออะไรคะ
ก็จะมีการเดินทางไกลโดยที่ไม่หลับไม่นอนเป็นเวลาสามวัน
ไม่หลับไม่นอน
ผมเธอสวยดำขลับสลับไรขน เธอคือกาละแมพัชรศรี เบญจมาศ
โอ้ยคอจะหลุดสวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการกาละแมโอ้ยเจ็บปวดคอจริงน่าสะบัดเยอะเลย คือสะบัดผมมาเนี่ยนะคือจะบอกเลยรู้ไหมผู้หญิงนะ ลำบากมาก พูดตรงนี้เลย ค่านิยมอะไรต่างๆนานานะที่ให้ผู้หญิงนะต้องสวยแบบนั่นแบบนี้นี่นู่นนั่นอย่างเช่นยังไงต้องทำตัวเองให้ขาวถ้าไม่ขาวก็ต้องหาครีมอะไรมาพอกทากันเข้าไป ต้องทำตาโตใส่บิ๊กอายกันไปหน้าซีดหน้าเน่าหน้าสดออกจากบ้านก็ออกก็ไม่ได้ก็ต้องหาอะไรคิ้วไม่มีก็ต้องเขียนตาไม่ก็ต้องกรีดตาขนตาน้อยก็ติดเข้าไปอีกสิน่ะ เขียนเข้าไปในลูกตาตาจะแหกเสร็จ โอ้ย ทำเสร็จแล้วไงต่อก่อนนอนต้องล้างอีกไง ลำบากลำบากนี่เฉพาะหน้านะอ่ะผิวทำอะไรอีกอะเรียบเนียนต้องขัดต้องนวดต้องทาขนน่ะ ขนมีก็ไม่ได้ มีไม่ได้แล้วมันมีทำไมตั้งแต่ต้นน่ะเนาะ นี่ทะเลาะกับร่างกายตัวเองอยู่นะ ขนจักรเล่ก็ห้ามมีหน้าแข้งก็ห้ามมีขนด้วย พวกนี้มันจะต้องมาแบบไปนอนให้คนอื่นถลกเลยโอ้ยก็ไม่ไหวอ่ะแล้วจนไม่นานมานี้นะก็เลยมีการลุกขึ้นมา ว่าเฮ้ย อย่าได้แคร์ ขนก็คือขนแล้วมันก็คือขนของเราด้วย มันต้องมีการเรียกร้อง กลับมาความเป็นตัวเองของเราต้องกลับมา ใครรู้ไหมมาดอนน่าเออ ชูเลย เขียน long hair don't care เออ ขนยาวช่างแม่งนะเออไม่ได้สนใจอะไรนี่มาดอนน่าทำ มันจะกระจีดีเหมือนกันนะ แล้วก็เนี่ยเพิ่งผ่านมาเนี่ยสาวจีนน่ะ สาวจีนนะเขาก็มีการถ่ายเซลฟี่ตัวเอง กับขนจักรแล้ แล้วโพสต์กันใหญ่เลย เอาดูรูปดูรูป โอ้ แล้วนางก็น่ารักเนาะเอาสิอะมีน้อยถ่ายน้อยดูตาโตแอ๊บแบ๊วแต่มีขนอะ เอาสิโออะ ไว้ขนกันเป็นแฟชั่นเลยจ้า นอกจากขนจักรแล้นะมันมีนี่ด้วยนะโชว์ขนหน้าแข้ง กลุ่ม Hairy Legs Club เออเอาสิ บอกพอกันทีฉันจะไม่โกนอีกแล้วเบื่อมากแว็กซ์ก็เจ็บ ไปดูกันผู้หญิงเวลามีขนหน้าแข้งมันเป็นไง เดี๋ยวนะคะ อันนี้คนใช่ไหมคะ อันนี้คือคอขาคนนะคะคน ฟึ่มนะฟึ่มนะฟึ่มนะเออฝรั่งก็ขนเยอะนะโอ้โหฝรั่งขนยังเป็นทองทองนะโอ้โห นี่ถ่ายจากข้างหลังนะจ๊ะ โอ้เอางี้เหรอ เออเอาเอาสิใส่กระโปรงส้นสูงออกจากบ้านเลยจ้า นี่ไงผู้หญิงเริ่มไม่ยอมแล้วไงใครมากำหนดเนาะทำไมเราต้องโกนขนน่ะขนมันก็อยู่กับเราอยู่แล้วป่ะเออแล้วทำไมผู้ชายไม่เห็นต้องโกนน่ะแล้วเราไม่ต้องโกนน่ะใครมาบอกอ่ะใช่ไหมใครมากำหนดตั้งแต่แรกว่าเราต้องห้ามมีขนจักรแล้ดิห้ามมีขนหน้าแข้งสิเอาอย่างนี้แล้วกัน อีแวน
ครับพี่
แกชอบไหมผู้หญิงมีขนหน้าแข้งอ่ะ
ก็ไม่มีก็ดีนะพี่
มันเกลี้ยงๆอย่างเงี้ย
ครับ
แต่เธอรู้ไหมมันแลกซึ่งความเจ็บปวดนานนับประการนะไหนจะต้องไปบางคนโกนเอามีโกนบาดขึ้นมาเป็นตอๆก็เจ็บอีก
ผมว่าผมไม่เห็นจำเป็นต้องรู้เลยพี่ไม่ใช่ความเจ็บปวดของผมซะหน่อย
เหรอ
อืม
แกคิดว่ามันไม่ใช่ความเจ็บปวดของแกเหรอ
ใช่พี่
วันนี้ผู้ชายทุกคนควรจะรู้ว่าผู้หญิงเจ็บปวดยังไงอีแวนมานี่สิ
ฮะ
เร็ว เออรู้ตัวลากเก้าอี้มาด้วย
มันก็ไม่ได้เจ็บขนาดนั้นหรอกมั้งมันก็เรื่องธรรมดาธรรมดาเปล่า
เออนั่งสิ เออนั่งนั่งนั่ง
อ่า
วันนี้นะ บริการทุกระดับประทับใจฉันพูดเลย ฉันเนี่ย ยอมนั่งคุกเข่าเลย
โอ้โห
โอ้ยขนเยอะดีนะ
เดี๋ยวนะขอถามในฐานะผู้ชายก่อนอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
แว็กซ์ไง ขี้ผึ้งอ่ะ
โอ้ย คือแค่ปาดมันก็ดึงไรขนแล้วอะ
มันก็แปะลงไป
อ่า ก็ดูธรรมดานะครับมันก็ไม่ได้จะแบบดู
เออเออ
อะไรมันก็แค่ขนหน้าแข้งคุณจะไปกังวลทำไม
เออ พร้อมไหม พร้อมไหม
ก็มันแมนอยู่แล้ว
หนึ่ง
สอง
สองสาม
โอ๊ย
โอ้ได้ออกมาเยอะเชียว นี่ดูสิขาเรียบเนียนเลยอ่ะเนี่ยเนี่ย เนี่ยขาเรียบเนียนเลยนี่ไง เนี่ยขาเนียนเนี่ยผู้หญิงเป็นงี้แหละ อีกข้างหนึ่งเร็วอีกข้างอ่ะ
ผู้ชายคนไหนดูอยู่อย่าไปบอกให้แฟนทำนะ รู้ป่ะมันเจ็บมันเจ็บรู้ไหม
อีกข้างอ่ะไหนบอกว่าต้องทำเข้าเท่ากันนี่แวนขนมันแหว่งพี่ว่ามันน่าเกลียดแวนต้องทำทั้งขาดีกว่า
ครับ โอ้ ได้มาดิ
เอางี้พี่จะทำให้มันเรียบเป็นแถบๆไปแล้วกัน
ครับ
เอออย่างน้อยเฮ้ยนี่แวนพอไม่มีขนนะขาเนียนเชียมันเป็นภาพ replay นะนี่คือภาพ replay อีกครั้งหนึ่ง
อือ
เออเออภาพ replay อีกครั้งหนึ่งเผื่อเมื่อกี้คนดูทางบ้านอ่ะเพิ่งเปิดมา
นับก่อน
นับไหม
นับขอนับให้แบบทำใจก่อนนับหนึ่งถึงสามนะ
เออเออ
สามปุ๊บแล้วดึงเลยนะ
อ่าโอเค
หนึ่ง โอ๊ย ไหนบอกสามไง
เอ้าเหรอแล้วนี่ในใจคิดว่าสามแล้วอ่ะ
โอ้
นี่นับในใจไงในใจอ่ะเข้าใจยังอ่ะผู้ชายเข้าใจยัง
รู้แล้ว
ว่ากว่าที่ผู้หญิงจะขาเรียบเนียนอย่างเงี้ย มันผ่านการเจ็บปวดนี้แล้วไม่ได้ทำปีละครั้งนะทำทุกเดือน ขนมันขึ้นมาทุกเดือน เบื่อเจ็บปวดเนี่ยต้องเจ็บปวดอย่างเงี้ยน้ำตาเล็ดน้ำตาเล็ดอย่างเงี้ยตลอด
แล้วพี่รู้ป่ะความทุกข์จากของผมต่อจากเนี้ย
คือ
ผมต้องไปไล่แว็กให้มันครบทุกข้างเนี่ย
โชคดีนะ
โอ้พี่โคตรทิ้งงานให้ผมเลยอ่ะ
เออทิ้งออกไปไปโชคดีเอาแวนแว็กด้วยอะไรด้วยเอาไปเลยแล้วขนแกด้วยเอาไปดูต่างหน้า อ่านี่นะเอาไปแว็กต่อโอ้เป็นคนทุ่มเทอ่ะเอาเก้าอี้ไปนั่งแว็กไปเล่นๆ
อื ม
ขอเสียงปรบมือให้แวนด้วยค่ะ หมดนะ หมดคำถามหมดปัญหานะผู้ชายทั้งหลายทั้งแหล่ แต่สำหรับผู้หญิงคนไหนถ้ามีปัญหาปรึกษา